คุณคิดว่าการเป็นครูมันยากไหมคะ
ยาก
ความฝันของ MadamPam ตอนแรกคืออยากเป็นครู วันนี้ก็ไม่ได้เป็นครู
อืม
และวันต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นครูหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้ก็ภูมิใจกับชีวิต เราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ว่าทำไมถึงไม่เป็นครู
ไม่เป็นครู แต่ตอนนี้มีแมวออกจากรูแล้ว
ตาบอดข้างหนึ่งด้วยนะคะ
แพม เธอเป็นสาวประเภท 2 เมื่อตอนเป็นนักศึกษา เธอมีความฝันว่าอยากจะเป็นครู เธอเลยหาอาชีพเสริมด้วยการเป็นครูสอนศิลปะเด็กประถม แต่เมื่อผู้ปกครองเห็นว่าแพมมีรูปร่างหน้าตาเป็นหญิงแต่เสียงเป็นชาย เขาเลยรวมตัวกันไปประท้วงเจ้าของสถาบัน นี่ถ้าเธอไม่ไล่พนักงานคนนี้ออก พวกฉันจะให้ลูกไปเรียนที่สถาบันอื่น ถ้าลูกฉันกลายเป็นคนข้ามเพศขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบยังไงฮะ บอกฉันสิ แพมเลยถูกไล่ออกจากงานโดยไม่ได้รับเงินค่าแรงแม้แต่บาทเดียว เธอเดินกลับบ้านทั้งน้ำตา และนี่แหละครับ เป็นที่มาของคอนเทนต์ เมื่อฉันตกงานและแปลงร่างเป็น beauty blogger ด้วยความที่แพมชอบทำงาน เธอเลยหาเงินในวัยเรียนด้วยวิธีมากมาย เป็นทั้งพริตตี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น รับจ้างวาดรูป จัดดอกไม้ ตัดเย็บชุดตุ๊กตาขายส่งให้พ่อค้า แต่อาชีพที่เธอทำแล้วมีความสุขมากที่สุด คือช่างแต่งหน้า ทุกครั้งที่มีงานรับปริญญา เธอจะเอากระดาษโฆษณาไปติดตามตู้โทรศัพท์ และนั่นทำให้เธอมีรายได้หลายพันบาทต่อเดือน เมื่อแพมเรียนจบ แพมเลือกประกอบอาชีพช่างแต่งหน้าเต็มตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง โลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากออฟไลน์มาสู่ออนไลน์ ช่างแต่งหน้าเกิดใหม่มากมายใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการหาลูกค้า แพมไม่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต เลยทำให้งานของเธอค่อยๆ ลดน้อยลงจนถึงขั้นไม่มีอันจะกิน ระหว่างที่เธอกำลังเครียดกับทางตันของอาชีพ สามีของเธอแนะนำให้เธอเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ สามีของเธอสอนให้เธอรู้จักกับ Facebook Fanpage และ YouTube เท่านั้นยังไม่พอ ยังได้สนับสนุนให้เธอได้เจอคนมากมายที่หาเงินจากโลกออนไลน์ผ่านงานต่างๆ เช่น แม่อายในงานสอนสร้างตัวตนจาก YouTube พี่มดชินนามอน นักรีวิวเครื่องสำอางจากงานบล็อกเกอร์อาชีพ เจอ้อ บิวตี้เมาซี่ และทรายหมูน้อย beauty blogger จากงานอีเวนต์ทำให้แพมรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีวิธีสร้างอาชีพอีกมากมายให้เธอได้เลือกเดิน เธอจึงเริ่มต้นถ่ายคลิปวิดีโอสอนแต่งหน้าตัวเองด้วยเครื่องสำอางราคาประหยัด และคาดหวังว่าสิ่งที่เธอทำจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น และผลจากการอดหลับอดนอนทำงานภายใน 6 เดือน เธอก็เริ่มมีลูกค้าติดต่อว่าจ้างให้ไปแต่งหน้า ซึ่งนั่นทำให้เธอมีความสุขมาก และยิ่งมีคนชอบงานของเธอ เธอก็ยิ่งมีความภาคภูมิใจที่ได้สอนคน เธอกลายเป็น beauty blogger โดยที่เธอไม่รู้ตัว ปัจจุบันเธอกับสามีมีความสุขมาก งานที่แพมทำกลายเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เธอถ่ายคลิป สามีตัดต่อ เมื่อมีงานแต่งหน้า สามีของเธอก็จะทำหน้าที่เป็นคนขับรถ แบกของให้ ถึงแม้รายได้ของทั้งสองคนจะไม่เยอะมาก แต่ทั้งคู่ก็มีความสุขมากๆ เช่นกัน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าแพมคือใคร คุณสามารถค้นหาชื่อ MadamPam ได้ทั้ง Google Facebook และ YouTube MadamPam ก็คือเมียของวิทย์ Start Your Way นั่นเอง MadamPam เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ใช้เครื่องมือออนไลน์ได้อย่างคุ้มค่า